สุดแหละ คนเราทุกคนเกิดมาก็อยากที่จะเป็นคนรวยทั้งนั้นเนาะ เกิดมาจนคุณไม่ผิด แต่ตายไปแล้วคุณยังจนนั่นคือคุณผิด <laughs> นะคะ คำนี้ยังคงใช้ได้เสมอนะคะ วันนี้มาสตาร์ทกันที่เริ่มต้นถ้าใครอยากที่จะเป็นคนรวยนะคะ คุณต้องทำสองสิ่งนี้ก่อนเลยใน the beginning นะคะ นั่นก็คือความรู้สึก เพราะความรู้สึกนั้นสำคัญมากๆนะคะ ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลัง นั่นก็คือให้คุณรู้สึกรวยไปก่อนเลยค่ะ รู้สึกรวย รู้สึกเหลือเฟือให้ได้ก่อน ไม่ต้องไปสนใจว่าตอนนี้คุณจะมีอยู่เท่าไหร่นะคะ ในบัญชีจะมีอยู่เท่าไหร่ หรือในกระเป๋าสตางค์จะมีอยู่เท่าไหร่ no care no สนนะคะ อยากจะเป็นคนรวย อย่ามองสิ่งตรงหน้านะคะ คุณต้องกล้าที่จะมองไปถึงอนาคต คุณต้องกล้าที่จะมองไปถึง ตัวตนที่คุณอยากจะเป็นนะคะ รู้สึกให้ได้ก่อน เพราะถ้าคุณรู้สึกไม่ได้มันมาไม่ได้ค่ะนะคะ แล้วถ้าคิดเราคิดถึงไม่ได้แล้วรู้สึกไม่ได้ มันจะไม่มา มันจะไม่มาปรากฏในชีวิตของเรา ดังนั้นอย่าสนกับสิ่งตรงหน้าจงรู้สึกไปก่อนถึงความเหลือเฟือนะคะ ง่ายๆก็คือมองหาในสิ่งที่เรามีก่อนให้ได้นั่นแหละนะคะ ทุกคน มองหาก่อน เอาอย่างง่ายๆก็คือมองหาในสิ่งที่ฉันมี เอาฉันเหลือเฟือนะ ฉันมีอันนี้ล้นเหลือเลย ฉันมีแบบข้าวของของใช้จิปาถะโน่นนั่นนี่เหลือเฟือเลย รู้สึกตรงนั้นไปก่อนให้ได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ได้ว่าความร่ำรวยเหลือเฟือในอนาคตมันจะเป็นยังไง รู้สึกในสิ่งที่เรามีตรงหน้าก่อนให้ได้ ว่าฉันมีเหลือเฟือแล้วนะคะ ส่วนข้อที่สองนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่สองนั้นก็คือ pay yourself first เนาะ pay yourself first คือจ่ายให้กับตัวเองก่อน เพราะคนส่วนใหญ่ อย่าว่าแต่คนส่วนใหญ่เองเลย <laughs> ตัวเองก็เป็นนะคะ ในสมัยก่อนนะ เราก็คือแบบว่านะคะ เราได้เงินมา เราก็ให้พ่อให้แม่ก่อนเลยนะ เป็นคนกตัญญูมากๆนะคะ เลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะทุกคนค่ะ นั่นมันคือสิ่งที่ดีเราไม่ได้ว่าอะไร แต่ณวันนี้เมื่อเรามารู้กฎแรงดึงดูดแล้ว เปลี่ยนตัวเองนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปจ่ายให้คนอื่น จ่ายให้กับตัวเองก่อน ได้เงินมาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามี จ่ายให้กับตัวเราก่อน อย่าเพิ่งไปจ่ายใช้หนี้ใช้สินใช้นู่นนั่นนี่ ใช้ค่าบ้านค่ารถค่านู่นค่านี่ ยังไม่ต้องไปใช้นะคะ จ่ายให้กับตัวเองก่อน ให้ตัวเองรู้สึกเหลือเฟือก่อน ให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันมีเงินนะ จ่ายให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจ่ายให้เป็นของขวัญหรือเป็นเงินค่าให้รางวัลกับตัวเอง ใดๆก็แล้วแต่ Pay yourself first นะคะ เพราะถ้าคุณไม่ได้จ่ายให้ตัวเองก่อน คุณไม่ได้มีเงิน คุณไม่ได้มีเงินที่จะแบบว่าให้รางวัลกับตัวเอง หรือซื้อของให้ตัวเอง จ่ายให้ตัวเองไปก่อน คุณจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณร่ำรวยเหลือเฟือได้เลย เพราะจิตนะคะ จิตมันจะยังคงรู้สึกขาดนะคะ เพราะว่าคุณได้เงินมามันก็จ่ายให้คนอื่นไปแล้วเรียบร้อย จิตมันไม่ได้มีความอิ่มฟู มันจะยังคงมีความขาด ดังนั้นคือทำไมถึงจะต้องจ่ายให้กับตัวเองก่อนนะคะ จ่ายให้ตัวเองก่อนอันนี้นี่คือแบบสำคัญมากๆนะคะทุกคน อยากที่จะเปลี่ยนตัวเองใน the beginning ข้อนี้สำคัญนะคะ ดังนั้นเอาเงินส่วนหนึ่งมาให้กับตัวเอง pay yourself first จ่ายให้กับตัวเองก่อน เพื่อที่จะให้เติมเต็มจิตของเรา ทุกคนเห็นไหมบางคนเป็นคนรวยนะ แต่ยังคงมีความขาดนะคะ ถ้าจิตยังคงมีความขาด หรือบางคนถูกลอตเตอรี่เนาะ จิตยังคงมีความขาด ถึงจะได้เงินมาเท่าไหร่ มันก็จะต้องหาทางออกไปนะคะ ดังนั้นคือเติมเต็มให้กับตัวเองก่อน เติมให้จิตดวงนี้มันมีความอิ่มเต็มอิ่มฟูเหลือเฟือให้ได้ก่อนนะคะ เนาะข้อมีสองข้อนะคะทุกคน ให้ตัวเองรู้สึกถึงความเหลือเฟือก่อนเนาะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลัง ให้รู้สึกเหลือเฟือให้ได้ก่อน และ pay yourself ก่อน ถึงคุณถึงจะก้าวจะเป็นขั้นแรกบันไดขั้นแรกในการก้าวไปสู่การเป็นคนรวยนะคะทำสองสิ่งนี้ให้ได้ก่อน รู้สึกเหลือเฟือรู้สึกร่ำรวยให้ได้ก่อน ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลัง แล้วความจริงมันจะตามมาเองนะคะ ความจริงในอนาคตมันจะตามมาเอง เมื่อคุณ ข้างในคุณอิ่มเต็มแล้วนะคะ เติมข้างในให้เต็มก่อนนะคะ เติมจิตข้างในให้มันเต็มให้มันอิ่มฟูให้มันรู้สึกแบบฉันโคตรเหลือเฟือแล้วอะนะคะ เมื่อภายในมันมันโอเคแล้วอะนะคะ ภายนอกมันถึงจะตามมานะคะ ดังนั้นคือไปสร้างภายในให้ได้ก่อนนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ